สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมกลางแจ้ง การกระโดดข้ามเชือก เรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองช่วยวางเชือกให้เด็กๆ ห่างกันพอประมาณนะคะ เป็นแถวลงไป จำนวนห้าเส้นค่ะ ตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูในคลิปนะคะ จากนั้นให้เด็กๆยืนข้างหลังเชือกเส้นแรก แล้วกระโดดข้ามเชือกทีละเส้น โดยกระโดดสองเท้าพร้อมกันตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะคะ เด็กๆสามารถกระโดดข้ามเชือกได้หลายๆรอบเลยนะคะ การกระโดดข้ามเชือกเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กๆ ทำให้กล้ามเนื้อขาของเด็กๆแข็งแรง เด็กคนไหนกระโดดข้ามเชือกได้แล้ว ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ